งัวเพิ่นตาย
ทักทายพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับผม
ตัวตัวงัวตายนั่น
งัวเพิ่น
ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับผมมื้อนี้มาทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับผม
งัวตายบางหันนี่ยังลูกมัน แซงก็ซื้อเอา
มายามเบ็ดครับผมพอดีพ่อลุง
ตัวแปดพัน
เออ
หน้าข้างๆเพิ่น
เป็นหยังคือ
ให้คนมาตัดหญ้าเขาเพิ่นครับผมก็เลยมานั่งคุยโซเลกัน
สิซื้องัว เลี้ยงงัวงัวปานกลาง
ก็มาเว้าเรื่องงัวเรื่องควายครับผมพอดีเฮาจะได้เอา
งัวไทยอีแกนนี่นะ
พอดีว่าอยากได้งัวมาเลี้ยงครับผมก็เลยมาสอบถามแนวทางการซื้องัวเป็นจังไดราคางัวช่วงนี้นะครับผมก็เลย
มันบ่เป็นตาซื้อดอกเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคเป็นนั่นนี่
มันเลี้ยงนะ
ปรึกษานั่งคุยกันโซเลกันครับผม
งัวงัวหนึ่ง ตัวบ่ข้าวใจเขาว่า
ผู้ใดพี่น้องอยาก
ยามบ่มาตัวใหญ่อยู่ราคา
มีความรู้ เรื่องงัวเรื่องควายตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไป
นี่เพิ่นร่องขาอยู่นี่สามหมื่นเฮ็ด
มาฟังเบิ่งนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผม
งัวนั่นซื้อมาแสนกว่า ซื้อมาปีกายเอามาเฮ็ดสามหมื่นเอามาขากินเดี๋ยวเอานำเพิ่นเนี่ย
โอ้เบิ่งบ่เป็นก็ยังว่าพวกราคางัว
ตัวที่เฮ็ดบางหันนั่นบ่
แสน
เออ
เพิ่นซื้อมาแสดงก็
ราคาแสนเลยนะซื้อมาได้ปีหนึ่งบาทมันเป็นหยังเป็นขาเคล็ดขาถูกขาหยังนะก็เลยเอามาขางัวไผล่ะบ่ฮู้เอามาขาเขาซื้อมา
เบิ่งช่วงมันออกตุ่มแห้งจังเลย
เดี๋ยวคิดเบิ่ง เบิ่งว่างัวราคาแปดหมื่นสิเหลืออยู่ประมาณสี่หมื่นเท่านั้นเด้ซุมื้อตัวสิใหญ่เขาซื้อสี่หมื่นเท่านั้นเด้สามหมื่นสี่หมื่นเท่านั้นเด้
หันว่ามันขยับแล้วบ่แม่นบ่หรือมันยัง มันยังลงอยู่จังซั่นมันบ่ขยับบ่
โอ้ยมันเดี๋ยวแต่พ่อค้าพ่อค้ามันก็ว่างัวลง
เนี่ยเจ้าพ่อค้า
เขาเขาปันปันปัน
ว่างัวลง
งัวมันขยับแล้ว
ราคา
พ่อค้าว่างัวมันลง
แต่ว่าพ่อค้าโอ้ยถูกถูกเดี๋ยวนี้งัวมันถูกว่าตัวตัวซื้อเอาเนาะ
งัว แล้วเขาตัวซื้อเขาไปขายบอนเสือเขาก็กลับไปกลับมาแล้วก็สิได้เสียบเสียบ
ปัน ปันราคาเอาอันเนาะ
เออ
ปันราคาคนคนขาย
งัวลงตัวพอเอาไปได้อยู่บ่หรือจั่งใดก็ได้เอาไป
บัดผู้มีหนี้มีสินจำเป็นก็ต้องขายถือมาได้ก็ขายแม่นบ่ล่ะ
เออถือบ่ได้ก็ต้องขาย
เออของข่อยมีหนี้
แม่น แม่นแท้ยาม
เงินบ่พอสหกรณ์เด้จะได้ซื้อ
ยามยามยามเขาแล้วใหม่ๆนั่นแฮ่งถูกนั่นก็ฮู้ว่าเจ้าสิบ่ฟื้นบ่พอใช้ ธกสสหกรณ์แม่นบ่
อืม
ข้อยก็บ่ฟ้าวแล้วข้อยก็เล่นอยู่หั้น
คนที่ปล่อยงัวออกพวกเลี้ยงงัวคือช่วงที่หว่านข้าวนี่ล่ะ
แม่น
ถ้าสิปล่อยงัวออกบ่มีหม้องไว้
บาดนี้ก็ อีอีกจักหน่อยสิเกี่ยวข้าวนี่ล่ะนี่งัวสิมีราคานี่
เออ
อยากเอางัวมาใส่หญ้าเขาว่า
อืมจักหน่อยจักหน่อยเนี่ยเกี่ยว
เออหาซื้องัวมาเลี้ยง
เออนี่นี่งัวสิมีราคานี่ผู้ใดก็อยากเอางัวมาใส่หญ้านี่นะเพราะว่านี่สิมีราคาขึ้นมาจักหน่อยบัดนี้พออันแล้วไปโดนเติบบานเขาสิใช้หนี้ ธกสนี่เขาก็ฮอดเดือนเนาะ
อืม
ธกสนี่ฮอดเดือนมีนานี่สิเบิดกำหนดใช้หนี้เขาแม่นบ่กดไว้หั่นแล้ว
อืมอืม
ขาย
บาดนี้
ส่งเขา
อืม
มันบ่พอ
อืมแม่นเดี๋ยวนี้มันสิอยู่ตัวแล้วล่ะผู้ใดก็ฟาร์มไผก็ขึ้นฟาร์มเพราะว่าแต่ว่าคันเลี้ยงงัวธรรมดาก็พอได้อยู่เขาก็ซื้อขายกันธรรมดาอยู่ดอก
ไปซื้อตัวละแปดเก้าหมื่นน่ะโอ้ย
โอ้ย
มีแต่หลุบนะ
มีแต่รูปไปซื้องัว
ควายเป็นจั่งใดซั้นน่ะ
ห้วยควายก็ติงอยู่เดะล่ะ
งัวควาย ก็พอซื้อพอขายอยู่ควายนี่ก็พอได้ของเขาอยู่มีราคาอยู่ควายก็พอซื้ออยู่ดอกหาซื้อควายส่ำใดส่ำหนึ่งมาแต่มันหั้นได้ใส่น้ำกิน
ควายตัวบ่ใหญ่ สี่หมื่นห้าหมื่นคือกันเด้
โอ้ยแพงอยู่เดะ
โอ้ยแพงกว่างัวนี่
แพงกว่างัวอยู่บ่
แพงกว่านี่
ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
มันบ่เห็นผู้ใดซื้อจักเทื่อดอกควาย
ก็ซื้อขึ้นรถเลย ที่ฮิตเป็นช่วงตัวประการไปนำเขานำพวกบักแจ็คนี่
โอ้เราไปกับพวกอันนี้บ่ยะ